สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับ โอ เอส Update อีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมมีข่าวน่าสนใจจากประเทศญี่ปุ่นมาฝากกัน ซึ่งทุกคนนะฮะอาจจะเคยดูคลิปสั้นๆของพนักงานออฟฟิศเหล่านี้ก็เป็นได้ครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย OnePlus สิบ ที ห้า จี สมาร์ทโฟนเรือธงเร็วแรงชาร์จไวไม่ร้อนถูกใจเกมเมอร์แน่นอนครับ สำหรับบริษัทด้านการดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วนะครับการหาคนเข้ามาทำงานนั้นใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะเพราะคงไม่ค่อยมีใครนะครับอยากจะออกไปยืนตากแดดร้อนๆทำงานอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับเช่นเดียวกับบริษัท Daikyo Security ของประเทศญี่ปุ่นที่ก็เคยประสบปัญหาด้านขาดแคลนพนักงานเช่นเดียวกันแต่แทนที่จะทำอย่างอื่นนะครับเหมือนคนส่วนใหญ่นะฮะเพื่อโฆษณาบริษัทแล้วนะครับหัวหน้าผู้บริหารอย่างคุณไดสุเกะซากุระอิครับกลับหันไปพึ่งพาแพลตฟอร์มโซเชียลออนไลน์ต่างๆแทนอย่างเช่น TikTok นั่นเองครับจนกระทั่งครับประสบความสำเร็จและสามารถกวาดรายได้รวมไปถึงชื่อเสียงให้แก่องค์กรได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
Trying to put my mind at ease like finishing this.
โดยบริษัท Daikyo Security นี้นะฮะเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ครับแล้วก็ถือว่าเป็นบริษัทขนาดเล็กมาโดยตลอดใช่ครับออฟฟิศก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับตามอย่างที่เราเห็นกันในคลิปนั่นแหละซึ่งงานส่วนใหญ่ของพนักงานในบริษัทนะครับผมก็คือการส่งยามหรือว่าเจ้าหน้าที่จราจรนะครับออกไปตามไซต์ก่อสร้างต่างๆเพื่อช่วยโบกรถดูแลรักษาความปลอดภัยรวมไปถึงอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้คนโดยรอบนั่นเองครับแต่ด้วยตัวงานนะครับที่ค่อนข้างใช้แรงงานและกำลังกายค่อนข้างหนักฮะเลยทำให้จำนวนผู้สมัครเนี่ยยังคงเป็นศูนย์มาอย่างยาวนานจนเมื่อผู้บริหารของบริษัทครับได้ออกไอเดียด้วยการสร้างบัญชีบนโซเชียลมีเดียต่างๆครับอย่างเช่น TikTok Twitter แล้วก็ Instagram ครับซึ่งแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยครับผมก็มีคนหนุ่มสาวนะฮะนิยมเล่นกันเป็นจำนวนมากถูกไหมครับจากนั้นครับก็ทำคอนเทนต์เรียกเสียงฮาต่างๆมาลงให้ผู้คนได้ดูกันนั่นเอง ซึ่งคอนเทนต์ที่บริษัทแห่งนี้ทำขึ้นมานะฮะก็มีตั้งแต่คอนเทนต์แนวทั่วๆไปครับอย่างการสวาปามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปการร้องเล่นเต้นรำแบบสนุกสนานแต่ที่เป็นไฮไลท์ครับจนทำให้ช่องบริษัทเนี่ยมันโด่งดังแบบกระฉูดขึ้นมาก็คงหนีไม่พ้นการแปะแผ่นหน้าตัวการ์ตูนลงบนหน้าของท่านหัวหน้านะครับก็คือวาดลูกตาลงไปแล้วก็เดินไปแปะนะฮะแล้วก็เพลงขึ้นโลโก้ขึ้นมีทรงผมขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเรียกเสียงขำขันได้จากทั้งตัวพนักงานและผู้เข้าชมนะครับผมเป็นจำนวนมากเลยและในปัจจุบันนี้นะครับช่องของบริษัทดังกล่าวครับก็มีผู้ติดตามไปมากกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนครับโอ้โหเยอะจัดเลยนะครับและมียอดไลค์สูงถึง สี่สิบห้า ล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนจากบริษัท Security เป็น Content Studio ดีไหมเนี่ยแถมนะครับยังได้รับรางวัลเป็นผู้นำเทรนจากทาง TikTok อีกต่างหากครับสุดยอดจริงๆ แน่นอนนะครับว่าด้วยชื่อเสียงนะครับความโด่งดังในครั้งนี้ทำให้จำนวนผู้ที่สนใจอยากเข้ามาทำงานในบริษัทเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ครับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลย เพราะว่าหลายๆคนครับบอกตามตรงฮะอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในคลิปวิดีโอภายในช่องด้วยนั่นเอง แถมนอกจากจะเรียกคนเข้ามาได้เยอะแล้วนะครับช่อง TikTok นี้เนี่ยก็ยังช่วยลบค่านิยมที่บอกว่าบริษัทเก่าๆในญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมีแต่คนหัวเก่าหัวโบราณนะครับที่เคร่งเครียดและไม่รับเทคโนโลยีหรือว่าอะไรใหม่ๆได้อีกด้วยครับก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยทีเดียวครับงานนี้ เพื่อนๆที่สนใจนะฮะสามารถเข้าไปแวะชมคอนเทนต์ของบริษัทนี้ได้นะครับบน TikTok ที่ขึ้นโชว์อยู่นี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ถ้าชื่นชอบคลิปของพวกเรานะครับยังไงก็รออัปเดตคลิปต่อไปนะฮะจะพยายามมีให้ทุกวันแบบนี้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วสวัสดีครับ